มันอยู่ใกล้ๆปั๊มด้วยใกล้ๆกับปั๊มน้ำมันด้วย
เสียวไส้นะ
โอ้โหควันมันขโมงแบบนี้เลยนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้น บ่ายโมงครึ่ง ครับโรงบรรจุแก๊สหุงต้มในพื้นที่หมู่ที่ 4 ตำบลเขาพระอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีอยู่ติดกับปั๊มด้วยอย่างที่บอกไปนะครับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงกว่า 20 คันย้ำว่า 20 คันนะฮะเข้ามาฉีดน้ำสกัดเพลิงนี่ฮะรถแดงมากันเต็มเลยนะครับตอนนั้นไปฉีดน้ำสกัดที่อยู่ระหว่างการลุกไหม้และป้องกันการระเบิดซ้ำนะครับเพราะว่าโรงงานยังมีแก๊สหุงต้มอีก 15 ตันเบื้องต้นจนถึงเวลาบ่าย 3ถึงจะคุมเพลิงไว้ได้ฮะ มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นคนงานถูกไฟคลอกบาดเจ็บสาหัส1รายถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชนะครับส่วนคนที่ติดอยู่ข้างในหรือว่าผู้เสียชีวิตไม่มีรายงานนะฮะ ส่วนความเสียหายครับพบมีรถบรรจุแก๊ส4คันถูกไฟลุกไหม้เจ้าหน้าที่ก็เลยกั้นพื้นที่ในรัศมี1กิโลเมตรไม่ให้ใครที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปยังพื้นที่นี่เป็นภาพมุมสูงนะฮะ
ค่ะ
สภาพความเสียหายเนี่ยไฟมันเนี่ยครับมันทำให้ฝั่งของรถเองเนี่ยสภาพคือ โอ้โหในสภาพรถแทบไม่เหลือซากเลยเนี่ยนะฮะ สอบสวนเบื้องต้นครับทราบว่าในขณะที่รถบรรทุก เอา แก๊สบรรจุเข้ากับหัวจ่ายจู่ๆครับแก๊สเกิดรั่วซึมออกมานานประมาณ10นาทีพอพนักงานเห็นแบบนั้นก็เลยรีบวิ่งไปสับคัทเอาท์ที่ดับเพลิงฉุกเฉินปรากฏการสับนั่นแหละคุณผู้ชม มันกลายเป็นว่าทำให้เกิดประกายไฟแล้วก็เกิดระเบิดขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามครับตำรวจสภ.เดิมบางนางบวชได้มีการประสาน กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานจังหวัดสุพรรณบุรีมาตรวจสอบที่เกิดเหตุเพื่อที่จะหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งนะครับอัปเดตนะครับทางพลังงานจังหวัดสั่งระงับใบอนุญาตให้มีการตรวจสอบความปลอดภัยทั้งหมดใหม่นะฮะจากกรณีที่โรงงานบรรจุก๊าซแห่งนี้เกิดระเบิดขึ้นนะครับ ตอนนี้ทางจังหวัด action แล้วต่อไปทางตำรวจต้องตรวจสอบต่อว่าสาเหตุจริงๆมันเกิดจากอะไรกันแน่นะฮะ
อืม ใช่ค่ะ